ชื่อนายจันหนวดเขี้ยวนะคะเป็นไม้โบราณมากๆเลย แต่ว่า ก้านดำนะคะก้านออกสีดำ ดำแดง ใบมีจุด ใบมีจุดจุด สีแดง เอ่อใบใบเนี่ย ไม่มีหูนะคะแต่แข็งแรงมากเลย ใบสวยมากเลยนะคะเนี่ย ใบสีแดงสด เขาชื่อนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ เป็นไม้โบราณ ชอบ ดินร่วนซุย เป็นเอ่อใบก้ามปูนะคะเอามาปลูก ปลูกด้วยใบก้ามปูเขาจะแตกกอได้ดีเป็น ไม้ที่แตกกอได้ดีนะคะ อย่างนี้ ชอบแบบร่มลำไรนะคะ เป็นไม้ที่ชอบร่มลำไร นายจันหนวดเขี้ยวเป็นไม้โบราณที่ควรสะสม ควรหาไว้มาครอบครองนะคะ เพราะว่า เป็นชื่อที่โบราณมากๆเป็นชื่อที่ นะคะนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยอืม ป้าสุก็ยัง ฟังแล้วก็โอ้โหนายจันหนวดเขี้ยวแต่ป้าสุไม่ได้มีขายหรอกค่ะ จะมีเนี่ยกำลังมาซื้อเขากำลังมาจีบเขาอยู่ว่าอยากได้ต้นเล็กๆเขาก็จะมีต้นเล็กๆขายอยู่บ้าง ต้องหามาครอบครองอยู่แล้วค่ะเนี่ย นายจันหนวดเขี้ยว เขาสวยค่ะเขาสวยแต่ทำ ด้วยใบที่ใหญ่ ใบของเขาใหญ่ งามงามค่ะงาม ก็มาจีบเขาอยู่ค่ะมาขอซื้อเขาอยู่เนี่ย แต่ป้าสุเห็นว่ามันเป็นไม้โบราณดีป้าสุชอบ ชอบที่เขาเป็นไม้โบราณ ถ้าใครผ่านไปร้านต้นไม้แล้วเจอเนี่ยเอามาไว้คนครอบครองเลยนะคะ มัน ดูใบนะคะดูใบ อันนี้ใต้ใบค่ะ นี่ใต้ใบ ใต้ใบแต่ละใบนะคะ กระดูกสีแดงค่ะแดงเข้มเลย ขอบใบ มีสีเขียว แบบ ไม่ไม่ชัดเจน ความสวยงามนี่เต็มสิบค่ะ ดูใบนะคะกระดูกแดงแป๊ดเลย ก้านใบ บางใบมีจุดสีขาว จุดๆแต่บางใบก็ไม่ได้มีนะคะเนี่ย อ๋อถ้าไม้กัดสีน่าจะเป็นผ้าไม้กัดสีแล้วจะมีจุดๆนะคะ ใบจุดๆเนี่ย อันนี้ก็คือ ถ้ากัดสีแล้วจะจุด เพราะว่าอันนี้เป็นใบหลอดใหม่ หลอดใหม่ของเขาเนี่ยไม่มีจุด ไม่ได้มีจุด มีก็น้อยเต็มทีค่ะเนี่ย มีก็น้อยเต็มทีเลยจุด แต่พอใบใบใบนี้ใบใบแรกใบที่ใกล้ตกแล้วเนี่ย จุดจะชัดเจนมาก นายจันหนวดเขี้ยว ถ้าใครไม่เคยเห็นก็เนี่ยค่ะ เห็นสักต้นใหญ่ ลำต้นแข็งแรง ค่ะ แข็งแรงมากๆ ชอบแดดลำไรนะคะ ไม่ได้ชอบแดดมากๆ ดูนะคะเนี่ย ลองหามาชื่นมาชมดูนะคะ อ่า วันนี้จะเสนอ เอ่อบอนโบราณต้นนี้ สวยมากๆเลยนะคะ เก็บไว้เชิญชมค่ะ